หัวเสื่อนะคะขาห่างช่วงสะโพกค่ะ มือประสานด้านหลังลำตัวขยับ ดึงสะบักเข้าหากันเปิดหน้าอกไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกค่อยๆพับตัวลงพับจากแกนกลางลำตัวนะ พับเท่าที่ไหวนะ พยายามดึงหน้าท้องหาหน้าขานะคะ เปิดหัวไหล่ ทิ้งข้างศีรษะไปค่ะ ใครที่นั่งหน้าคอมนานๆท่านี้จะช่วยเปิดบริเวณสะบักหัวไหล่หลังนะคะ ฝึกบ่อยๆจะได้ ลดอาการบาดเจ็บได้เอ้ยลดอาการปวดได้นะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวๆแล้วค่อยๆคลายมือลงค่ะเอามือวางที่พื้นค่ะ แล้วงอเข่าซ้ายงอเข่าขวางอเข่าซ้ายเข่าขวา คลายหลังกันนะท่านี้ท่าง่ายๆฝึก ทำเป็นประจำจะช่วยให้ เส้นใต้ขาได้ยืดเหยียดเนาะ นะ ค่อยๆส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะบิดลำตัวเล็กน้อยนะ ทีนี้งอเข่าขวา งอเข่าขวานะยืดเข่าซ้ายไว้นะงอเฉพาะเข่าขวานะพยายามงอเข่าขวาเหมือนจะเอาไว้ที่เอ่อ รักแร้ขวาเลยนะ แล้วหมุนแขนขวาให้แขนซ้ายสามรอบค่ะเปิดหน้าอกขึ้นนะ สักสามรอบ reverse ค่ะ หมุนกลับค่ะ นี้เปลี่ยนข้างค่ะ เอาแขนซ้ายลงมาเนี่ย งอ เข่า ซ้ายหา เอ่อหารักแร้ซ้ายค่ะแล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ เปิดหน้าอกขึ้นแล้วหมุน หนึ่ง สอง สาม reverse ค่ะหนึ่ง สอง สาม คลายค่ะ ค่อยๆโก่งหลังแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆขึ้นนะเดี๋ยวจะ กางแขนออกค่ะหายใจเข้าลึกหายใจออก เลื่อนมือขวาไปตาม สีข้างไปตามขาขาขวานะและเอียงแขนซ้าย ไปทางขวาค่ะหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ แล้วยกแขนขวาขึ้น เอียงไปทางซ้ายค่ะ ยืดเส้น ข้างลำตัวกันนะหายใจเข้ากางแขนยืดตัวกลับมาค่ะหายใจออกลดมือลงค่ะ นี่ ยกแขนซ้ายวางที่หูขวาค่ะแล้วโยกศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะกดไหล่ขวาลงนะไม่ยกไหล่ขวาขึ้นนะ หายใจเข้ายืดศีรษะกลับขึ้นมาค่ะลดมือลงค่ะ ทำอีกข้างนึงเหมือนกันค่ะหายใจเข้ามือวางข้างหูซ้ายค่ะหายใจออกเอียง ศีรษะไปทางขวาค่ะ อย่าลืมกดหัวไหล่ซ้ายลงพื้นนะไม่ยกไหล่ซ้ายขึ้นนะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกลดมือลงค่ะ หายใจเข้ายกแขนประนมสูงค่ะ หายใจออกก้มลงพับตัวลงค่ะมือแตะพื้นได้แตะแตะไม่ได้จับที่ข้อเท้าหัวเข่าได้นะคะเข่าห้ามงอนะ หายใจเข้าลึกค่ะค่อยๆยกแขนสองข้าง ยืดขึ้นมือประกบกัน หายใจออกพนมมือถึงกลางหน้าอกค่ะ แล้วคลายมือออกค่ะ ยกเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ เอามือจับเท้าตรงไหนก็ได้นะคะหายใจเข้าลึก หายใจออกส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะพยายามทรงตัวให้ได้นะท่านี้นะเน้นการทรงตัวนะจ๊ะ และค่อยๆลดเท้าลดมือลงค่ะทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ยกเท้าขวาขึ้นแล้วเอามือจับที่เท้าขวาจับตรงไหนของเท้าขวาก็ได้นะคะแล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน พยายามดันส้นเท้าเข้าหาสะโพกให้ได้มากที่สุดนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกคลายค่ะ ยกเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ เอามือจับเท้า ตรงไหนก็ลึก หายใจออกส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะพยายามทรงตัวให้ได้นะท่านี้นะ เน้นการทรงตัวนะจ๊ะ แล้วค่อยๆลดเท้าลดมือลงค่ะทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ยกเท้าขวาขึ้นแล้วเอามือจับที่เท้าขวาจับตรงไหนแล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน พยายามดันส้นเท้าเข้าหาสะโพกให้ได้มากที่สุดนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกคลายค่ะ ค่อยๆยกเท้าซ้ายเอาฝ่าเท้าซ้ายชิดที่ขาหนีบข้างขวานะคะทรงตัวให้มั่นคงก่อนนะ จากนั้นหายใจเข้าลึกหายใจออกถ้าไหวนะพนมมือถึงกลางหน้าอกค่ะ ไม่ไหวก็เอามือไว้ข้างลำตัวได้นะคะ พยายามค้างขาไว้ค่ะหายใจเข้าลึกค่อยๆยืดแขนขึ้นหาเพดานค่ะ ทรงตัวให้ดีนะ ช่วงแรกทรงตัวไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะฝึกบ่อยๆเดี๋ยวจะทำได้นะ เราต้องมีกำลังใจในการเข้าท่านะคะ แล้วค่อยๆคลายมือออกค่ะลดเท้าลงค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ ยกเท้าขวาเอาฝ่าเท้าไปไว้ที่ขาหนีบซ้ายค่ะเปิดสะโพกไปด้านข้างนะจะได้ทรงตัวได้ดีขึ้นหายใจเข้าลึกหายใจออกมือประกบกันที่หน้าอกค่ะพนมมือกึ่งกลางหน้าอกค่ะ หาหนึ่งจุดโฟกัสในการเอ่อเพิ่มสมาธิในการเข้าท่านะคะจะได้ไม่โยกซ้ายโยกขวาเนาะ กางขาไว้นะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆยืดแขนขึ้น พนมมือขึ้นชี้ขึ้นหาเพดานทรงตัวให้ได้นะ ค้างไว้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะ ครบลมหายใจแล้วคลายออกค่ะลดแขนลดขาลงค่ะ แล้วกางขาออก ประมาณเท่ากับกับข้อมือนะถ้ากางถ้ากางแขนออกเท้าอยู่ประมาณข้อมือนะคะหายใจเข้ากางแขนออกค่ะ หายใจออก ค่อยๆ เอียงลำตัวไปด้านขวาค่ะเหมือนใครมาดึงแขนขวาไปนะเอ่อ แกนกลางลำตัวยังอยู่ที่เดิมนะเอียงไปแค่หน้าอกนะหายใจเข้าหายใจออกเอามือจับที่ข้อเท้า ขวาและส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานมองตามมือ ซ
ซ้ายเลยค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เอียงไปทางด้านซ้ายค่ะ แล้ว เอามือจับที่ข้อเท้าซ้ายส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานพยายามเปิดหน้าอกขึ้นนะ ค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจ หายใจเข้ายกลำตัวกลับมาตรงกลางค่ะค้างขาไว้นะ เอามือจับเอวไว้ค่ะ เดี๋ยวขอขยับไปหน้าเสือนิดนึงนะเราจะทำ high lunge นะ หายใจเข้าหายใจออกเตะขาหลักขาขวาไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้า งอเข่าซ้ายไปด้านหน้าแล้วส่งแขนขึ้นหาเพดานค่ะหายใจเข้าหายใจออกแล้ว ส่งแขนสองข้างขนานกับพื้นค่ะขออนุญาตที่หางสะโพกให้ดูนะ หายใจเข้า ค้างไว้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะมองไปตามมือปลายมือซ้ายค่ะ จะได้ยืดเส้นใต้ขาทั้งหมดเลยนะ Warrior One เอา Warrior Two ค่ะ ส่งแขนสองข้างขึ้นค่ะพี่ดา ทีนี้ reverse นะเอา แขนขวาไว้ด้านหลัง เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปตามสไลด์ไปตามขา ขาขวาค่ะ หายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ แล้วค่อยๆ ก้าวเท้าซ้ายพร้อมกับวางมือข้างลำตัวค่ะไอ้ก้าวเท้าขวาคู่กับเท้าซ้ายด้านหน้านะคะเปลี่ยนข้างนะคะ หายใจเข้าหายใจออกเตะขาซ้ายไปด้านหลัง แล้วงอศอกไอ้งอเข่าขวาไปด้านหน้าค่ะให้ ให้ขนานกับพื้นสี่สิบห้าองศานะ แล้วส่งแขนขนานกับพื้น Warrior Two ค่ะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆสักสามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะ แล้วค่อยๆ เบี่ยง แขน ไปที่ สไลด์ไปตามขาซ้ายแล้วส่งแขนขวาข้ามศีรษะไปค่ะ reverse เนาะหายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ เหยียด ขา เข่าขวาเหยียดตึงค่ะหายใจเข้าหายใจออกก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะเปิดเท้าออกไปสี่สิบห้าองศาค่ะเราจะทำมาลาสนะค่ะ ค่อยๆงอเข่าแล้วสไลด์มือลงมาค่ะ แล้วเอามือมาวางประกบกันค่ะ ลงเท่าที่ไหวนะ ใครไม่ไหวก็อยู่ในท่าสควอตสูงๆแบบนี้ค่ะใครไหว พยายามทิ้งสะโพกลงให้ใกล้พื้นให้ได้มากที่สุดค่ะมือประสานกันนะ หัวไหล่ไม่ติด เออไม่ยกขึ้นนะหายใจสบายๆค่ะ เปิดสะโพกนะแล้วโยกซ้ายโยกขวาคลายความเกร็งเห็นไหมได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่เอ่ย กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วค่อยๆโยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ สะบัดแขนสะบัดขา เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ